น้ำตกน่าเล่นมากเลยนะคะเนี่ย ที่นี่อุทยานแห่งชาติเขา15ชั้นนะคะอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีนะคะ อันนี้เป็นจุด ก่อนเข้าชมน้ำตกนะคะ น้ำตกเนี่ยมีทั้งหมด15ชั้น แต่ว่าการที่จะเข้าไปใน น้ำตกได้นะคะต้องมีเจ้าหน้าที่พาไปเท่านั้นนะคะ ช่วงนี้ ฝนตกด้วยทางอุทยานไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปข้างบนโดยลำพังนะคะ เมื่อวานนี้เราโชคดีเนาะ ฟ้าเปิดเราเจ้าหน้าที่ก็เลยพาเราไป
อ๋อ
ในน้ำตกได้เราไปถึงชั้น 8
เฮ้ยพี่ไมตรีมาแล้วนะ
จริงเหรอ
ไหนขับลงมา
<laughs> อ๋อเขาเห็นว่าเรามากันเขาก็เลยมาเลยเขาว่าเอ้า
เหรอ
นักท่องเที่ยวมาไม่มีใครอยู่ศูนย์ <laughs>
อ๋อ
พี่เขาเลยมาดูแลความเรียบร้อยไม่งั้นเดี๋ยวนักท่องเที่ยวหนีไปชั้น10ชั้น15ทำไงอะ
นั่นเลย
<laughs>